การผจญภัยของเมคาและเพื่อนเมฆ เมคาเป็นเด็กชายที่รักท้องฟ้า เขาชอบนอนบนสนามหญ้า และมองดูเมฆที่ลอยไปมา เมฆพวกนี้มาจากไหนนะ ทำไมถึงมีหลายรูปทรงจัง เมคาสงสัยทุกครั้ง ทันใดนั้น เมฆก้อนหนึ่งก็ลอยต่ำลงมาใกล้เขา เมฆก้อนนั้น กลมปุกปุย นุ่มนิ่มเหมือนปุยฝ้าย และมีใบหน้ายิ้มแย้ม สวัสดีเมคา ฉันชื่อกลองกลิ่น ฉันได้ยินเสียง เธอถามเรื่องเมฆ ฉันจะพาเธอไปเที่ยว และเรียนรู้เรื่องของพวกเราเอง กลองกลิ่นพาเมคาลอยขึ้นไปบนฟ้า อย่างแรกเลยนะ เมคาเมฆเกิดจากหยดน้ำเล็กจิ๋วและผลึกน้ำแข็งที่รวมตัวกัน เมคามองลงไปข้างล่างเห็นแม่น้ำและทะเลกำลังอาบแดด ความร้อนจากดวงอาทิตย์ทำให้พื้นน้ำกลายเป็นไอ เรียกว่าการระเหย กลองกลิ่นอธิบาย ไอเหล่านี้ลอยสูงขึ้นไปเรื่อยๆ พอเจออากาศเย็นๆ ก็จะเริ่มรวมกลุ่มกัน มันเหมือนการรวมตัวเป็นเพื่อนกันหลายๆ คน เมื่อรวมตัวกันมากๆ จนมองเห็นเป็นก้อนใหญ่ๆ นั่นแหละ คือเมฆ นี่คือส่วนหนึ่งของวัฏจักรของน้ำที่ทำให้เกิดฝนและหิมะตกลงมา รู้ไหมว่าพวกเราเมฆแบ่งเป็นสามตระกูลใหญ่ๆ ตามความสูง กลองกลิ่นกระซิบ มีเมฆสูง เมฆกลาง และเมฆต่ำ แต่ละตระกูลมีเพื่อนๆที่รูปร่างต่างกัน พวกเขาเริ่มเดินทางขึ้นสู่ชั้นเมฆสูง High Level Clouds ที่อยู่สูงมากๆ เมฆตระกูลนี้เป็นผลึกน้ำแข็งพวกมันอยู่สูงกว่า สองหมื่น ฟุตเลยนะ กลองกลิ่นชี้ไปที่เมฆบางๆฟูเหมือนขนนก นั่นคือเมฆเซรัส ซิรัส ดูสิ มันเหมือนพู่กันปัดเบาๆบนผืนผ้าใบสีฟ้า ถัดมาเป็นเมฆโซโรกวามูลัส ซิโรคิมูลัส พวกมันเป็นเมฆเกล็ดเล็กๆเรียงตัวกัน เป็นแถวๆเหมือนฝูงแกะจิ๋วบนท้องฟ้า และเมฆโซโรสเตรตัส ซิโรสเตรตัส พวกนี้ชอบทำผ้าคลุมบางๆจน บางครั้งเราเห็นดวงอาทิตย์หรือดวงจันทร์ มีวงกลมแสงรอบๆ หรือที่เรียกว่าเฮโล ตอนนี้เรามาลงสู่ชั้นเมฆกลาง Mid Level Clouds กันบ้างนะ เมฆาพวกเราอยู่สูง ประมาณ หกพันห้าร้อย ถึง สองหมื่น ฟุตกลอง กลิ่นบอก เพื่อนๆในตระกูลนี้จะจบด้วยคำว่า Alto Alto ดูนั่น นั่นคือ Altocumulus Altocumulus พวกมันเป็นก้อนเมฆสีขาวหรือเทา มีลักษณะเป็นลูกคลื่น หรือลูกแกะเรียงกันสวยงาม พวกมันมักจะมาในวันที่อากาศดีๆ กลองกลิ่นชี้ไปอีกก้อน และนี่คือ Altostratus Altostratus พวกมันดูเหมือนผ้าห่มสีเทาอ่อนๆ ที่คลุมท้องฟ้าไว้ทั้งหมด แต่เรายังมองเห็นดวงอาทิตย์หรือดวงจันทร์ได้แบบจางๆนะ มาถึงชั้นเมฆต่ำ low level clouds ที่อยู่ต่ำกว่า หกพันห้าร้อย ฟุตแล้ว ส่วนมากจะเป็นเมฆสเตรตัส สเตรตัส ที่ดูเหมือนหมอกบางๆพวกนี้อยู่ใกล้พื้นมากๆ บางทีก็กลายเป็นหมอกที่พื้นดินเลยล่ะ เมฆา แต่มีเมฆอีกชนิดที่ชอบโตขึ้นไปสูงๆ พวกมันคือเมฆคิวมูลัส คิวมูลัส ดูสิ ก้อนปุยเหมือนดอกกระหล่ำ พวกนี้คือเมฆแดดดีที่มีรูปร่างชัดเจนที่สุดเลย กลองกลิ่นทำหน้าจริงจัง ถ้าคิวมูลัสโตขึ้นไปเรื่อยๆ จนสูงมากๆ และมีสีเทาเข้ม มันจะกลายเป็นคิวมูโลนิมบัส คิวมูโลนิมบัส เมฆยักษ์ที่นำพายุฝนฟ้าคะนอง และมีเพื่อนเมฆฝนอีกตัวคือนิมโบสเตรตัส นิมโบสเตรตัส ที่ให้ฝนตกแบบต่อเนื่อง ทำไมเมฆบางก้อนขาวจั๊วะบางก้อนถึงดำมืด เมฆาถาม เมฆขาวเพราะหยดน้ำเล็กๆ กระจายแสงอาทิตย์ได้ทั้งหมด แต่ถ้าเมฆหนามาก แสงส่องผ่านไม่ได้ข้างล่าง ก็เลยดูมืดมืดเหมือนที่เราเห็นเมฆฝนสีดำนั่นแหละ กลองกลิ่นอธิบาย เมฆากอดกลองกลิ่นแน่น ขอบคุณนะกลองกลิ่น ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าเมฆที่ลอยอยู่บนฟ้าพวกนี้ มีเรื่องราวและชื่อเรียกที่น่าสนใจแค่ไหน กลองกลิ่นค่อยๆ พาเมฆาลงสู่พื้นหญ้าที่บ้าน ไม่เป็นไรเลย เมฆา แล้วเจอกันใหม่นะ